รับมือรู้ทัน ฟื้นฟู ตามแนวทาง สี่ห้าสาม Model
สถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะคะ ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรนะคะ เฝ้าระวังในพื้นที่การเกษตรของเรานะคะ ในพื้นที่ที่มีการปลูกไม้ผลริมน้ำนะคะ ก็อยากจะให้เกษตรกรนะคะ ก็ช่วยกันปรับปรุงพื้นที่นะคะ ให้สามารถระบายน้ำได้เนาะไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังหลายวันนะคะซึ่งจะ
ในช่วงฤดูฝนนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอลองจังหวัดแพร่ นำโดยนางสุภาพรต่อสกุล เกษตรอำเภอลอง ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ การเตรียมการป้องกันบริหารจัดการความเสี่ยงอุทกภัย วางแผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมในภาคการเกษตร รับมือ รู้ทัน ฟื้นฟู ตามแนวทางระบบ สี่ห้าสาม Model ให้แก่ผู้นำชุมชน เก้าสิบ หมู่บ้าน ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านระดับอำเภอ เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่เสี่ยง ไม่สูญเสียทั้งแปลง เมื่อเผชิญน้ำท่วมน้ำหลาก และปรับตัวได้ไวหลังน้ำลด สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ดำเนินการจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยจากน้ำท่วม แนวทางเฝ้าระวังและเผชิญพื้นที่เสี่ยงการเกิดอุทกภัยของอำเภอลองจังหวัดแพร่ อำเภอลองมีพื้นที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากในรอบ สิบ ปี จำนวน หก ตำบลได้แก่ ตำบลห้วยอ้อ ตำบลบ้านปิน ตำบลหัวทุ่ง ตำบลปากกลาง ตำบลบ่อเหล็กลอง และตำบลต้าผามอก โดยวิเคราะห์จากพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก และวิเคราะห์ความเปราะบางของแต่ละพื้นที่ตามพืชที่ปลูก เพื่อชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ โดยมีพื้นที่ตามผังแปลงเกษตรกร จำนวน สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ แปลง เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ แบ่งเป็น นาข้าว เจ็ดพันสองร้อยหกสิบห้า ไร่ พืชไร่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่ ไม้ผล สามสิบสี่ ไร่ และไม้ยืนต้นอีก สิบสี่ ไร่ โดยมีแนวทางการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตร ด้วยระบบ สี่ห้าสาม Model คือ ระยะการจัดการความเสี่ยง สี่ ระยะ ความเปราะบางของแต่ละพืช ห้า ประเภท เครื่องมือบริหารจัดการ สาม ชนิด ดังนี้ ระยะการจัดการความเสี่ยง สี่ ระยะ ได้แก่ หนึ่ง ระยะลดผลกระทบ Mitigation ป้องกันความเสียหายล่วงหน้า โดยการวางแผนล่วงหน้า ปรับแปลงเพาะปลูกให้มีทางระบายน้ำ สร้างคันดินหรือประตูน้ำ เลือกพืชที่ทนทานต่อภาวะน้ำหลาก รวมถึงจัดตารางปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาล สอง ระยะเตรียมพร้อม Preparedness เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานราชการ เตรียมเครื่องสูบน้ำ อุปกรณ์ป้องกัน และวางแผนอพยพ หรือเก็บเกี่ยวผลผลิตในกรณีฉุกเฉิน สาม ระยะตอบสนอง Response บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต โดยเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เกษตรทันที เมื่อระดับน้ำลด ติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เฝ้าระวังฝนตกเพิ่ม และน้ำจากต้นน้ำ สนับสนุนอาหาร น้ำ และเครื่องมือเร่งด่วน ให้เกษตรกรเฝ้าระวังโรคพืช และสัตว์ที่มักระบาดในสภาพน้ำขัง สี่ ระยะฟื้นฟู Recovery หลังน้ำลดฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด โดยดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูก สำรวจความเสียหาย และซ่อมแซมโครงสร้างแปลงปลูก แจกจ่ายพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกซ่อม ปรับปรุงดิน หลังน้ำลดด้วยปุ๋ยอินทรีย์หรือปูนขาว ส่งเสริมการปลูกพืชอายุสั้น หรือพืชรายได้เร็ว เพื่อฟื้นฟูกระแสเงินสด ความเปราะบางของแต่ละพืช ห้า ประเภท หนึ่ง ข้าว หากน้ำท่วมช่วงข้าวออกรวง เมล็ดอาจงอกคารวง เสียหายหนักแม้ในพื้นที่ลุ่ม สอง พืชไร่ ได้แก่ ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อย ทนน้ำขังได้ไม่เกิน สองถึงสาม วัน จะส่งผลให้รากเน่า โคนเน่า และต้นตาย สาม พืชสวน ได้แก่ ทุเรียน มะม่วง มะนาว จมน้ำเกิน สามถึงห้า วัน โดยเฉพาะรากอ่อนในช่วงออกผล สี่ พืชผัก ได้แก่ คะน้า ผักกาด หอม กระเทียม ต้นจะช้ำและเน่าเร็ว แม้ถูกน้ำท่วมเพียง หนึ่งถึงสอง วัน ห้า พืชน้ำมัน ได้แก่ ถั่วลิสง ถั่วเหลือง งา ฝักเน่าเสียหายหากน้ำขังเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปาล์มและมะพร้าวต้นเล็ก เสี่ยงต่อการถูกโค่นล้ม เครื่องมือบริหารจัดการ สาม ชนิดได้แก่ หนึ่ง แผนที่ความเสี่ยง เพื่อวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ ประกอบการเตือนภัย และเยี่ยมเยียนเกษตรกร สอง ระบบเตือนภัย แจ้งเตือนระดับน้ำและฝน ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก ไลน์ แอปพลิเคชัน เสียงตามสาย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ สาม การมีส่วนร่วมของเกษตรกร ชุมชนเฝ้าระวัง แจ้งสถานการณ์ วางแผนรับมือกับหน่วยงาน เกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร มีการวางแผนการเพาะปลูกที่เหมาะสม เช่น ใช้พันธุ์พืช หรือช่วงเวลาที่เหมาะสม ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ขอให้เกษตรกรติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศ และข่าวสารจากหน่วยงานของภาครัฐอย่างใกล้ชิด และรีบมาขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะสามารถรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ในกรณีที่เกิดภัยพิบัตินะคะ